ตอนนี้9คนเขาเปิดไฟแล้วก็บอกเลยว่าคุณเนี่ยคือคนที่ใช่นะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนนี้อำนาจความโสดเป็นของคุณแล้วครับ
ครับ
คุณดับไฟ7คน เหลือ2คนแล้วมาเคลียร์กันอีกทีอ่ะไปลุยเลย
เชิญค่ะ
หนุ่มโสดผมจะแนะนำให้คุณรู้จักกับหนุ่มโสดทั้งสองคนนะฮะที่อยู่ตรงนี้นะครับเริ่มจากเกมโพเดียมหน้าเกมเป็นนักร้อง ส่วนโต้งเนี่ยทำทัวร์นะฮะคือขับรถทัวร์นะ อยู่บริษัททัวร์ คุณดูสิครับทั้งคู่เนี่ยไม่เหมือนกันเลยคุณจะตัดสินใจยังไงล่ะครับคำถามที่คุณเตรียมมาเนี่ยลองดูสิ
ครับมีคำถามนะฮะจะถามเกมนะครับแล้วก็โต้งนะครับว่า สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาผิดใจกันคุณลืมนัดผมอะไรเงี้ยแล้วเกิดว่าผมงอนอะไรเงี้ยครับคุณจะมีวิธีการง้อผมยังไง
ถ้างอนแล้วจะง้อยังไงล่ะ
แต่ผมไม่ได้อยากได้คำตอบที่มายืนอธิบายเป็นบริบทผมอยากให้แสดงให้ดูเลยเอาละฮะตอนนี้จังหวะนี้นี่ยืนรอหน้าร้านเลยทันใดนั้นเกมซึ่งเลทประมาณชั่วโมงครึ่งเดินรีบเดินลงจากรถมาเลย
ใครก่อน ทำไงเอาเลย
ยืนรอหน้าร้าน
กี่โมงแล้วเนี่ย
ครับอุ้ยขอโทษเธอเราติดธุระมา
ไหนมีสะบัด
ถ้ายังไม่หายใช่ไหม Some people want it all but I don't ก็จะร้องเพลง
ร้องเพลง
จะทำอะไรที่เราดูเป็นธรรมชาติแล้วเราก็สามารถเอาธรรมชาติเรามาง้อให้เขาได้
ต้องเหตุการณ์เหมือนเดิมหน้าร้านอาหารอ่ะคุณลูกค้าครับไม่เข้าไปรอในร้านนะครับ
รอแฟนครับยังไม่มาเลย
ใส่มาแล้วฮะคุณลูกค้าฮะ
โอ้ มาถึงก่อนเลย
ไปไหนมา
แล้วไงก่อนแล้วไง
ทำไมมาสาย
เราขับรถชนหมา
ชนหมาด้วย
ขอโทษนะโหรอนานวะเนี่ย
เชื่อว่าคุณตัดสินใจลำบาก
เลือกยากจังเลยฮะ
ยากวะแต่ละคนเขาแบบตั้งใจมาง้อเต็มที่อ่ะ
เอาละหนุ่มโสดฮะ
โอ้ยตายแล้ว
หนุ่มขี้งอนแบบคุณประทับใจวิธีการง้อแบบไหน ดับไฟหนึ่งคนแล้วพาคนที่ใช่มาเจอเราตรงกลาง พร้อมนะฮะ
ลุ้น
พร้อมครับ
เชิญครับ
เชิญค่ะ อะไรคะ ดีนะดีนะ
ฮะ
อ่ะเกมร้องเพลงให้ตัวเองสิ เอาเราต้องมีกติกาไหมอ่ะ
บอกเลยว่า
ยืนจ้องตา
เขาเรียกว่าทำความรู้จักผ่านสายตากันสักนิดหนึ่ง เป็น moment ที่จะไม่มีใครสองคนเลยไม่มีใครนอกจากคุณสองคนนะฮะ
ถูกค่ะ
ขอให้พวกคุณได้สบตากัน
ค่ะ
ทำความรู้จักกันผ่านสายตาหน่อยนะฮะ
5 วินาทีนะคะ
5 วิใช่ไหมครับ
ค่ะ คุณต้องมองตากันนะคะ
5 วินาทีครับ เริ่มครับ
5
4 3
ปากต้องสั่น
2 เอาไปเดินกัน
ยินดีด้วยค่ะ
แค่สบตาของฉันแล้วเราจะปลื้มไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจให้เธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า I love you ถึงเธอจะเป็นใคร ก็แค่เพียงเราเข้าใจกันเท่านั้น
ความสนุกยังไม่หมดนะคะ เพราะว่าคู่เดทของเรายังมีไปจิ้นกันต่อในรถ โดยคนใดคนหนึ่งจะได้รับมอบหมายภารกิจให้ทำหนึ่งอย่าง มาดูกันดีกว่าค่ะว่า mission ที่ได้นั้นจะน่ารักน่าหยิกขนาดไหน
ให้คุณทำยังไงก็ได้ ให้คู่เดท จูบหน้าผากคุณ ห้ามบอกให้ทำตรงๆ โคตรยาก โคตรยากเลยอ่ะ ไง
ร้อนดี มันขับจริง
ได้เหรอขับได้เหรอ
ขับไม่เป็น
ทำไมขับไม่เป็นอ่ะ
ก็ไม่เคยเรียนอ่ะ
พ่อเราเคยสอนนะแต่ว่า พุ่งเข้านาหัวรถลงไปเลยอ่ะ
หรอ
ก็เลยไม่กล้าขับแล้วขับมอเตอร์ไซค์เป็นปะ ไม่เป็นด้วยเหรอ
ขับเป็นเหรอ
ขับเป็นดิ สายแว้นสายแว้น
ใส่แว่นด้วย ขับเป็นแต่จักรยานขับเป็นแต่จักรยานขนตายาวดีเนาะ
จริงเหรอ แม่ตัดให้ตอนเด็กๆร้อนอ่ะเหงื่อเต็มหน้าผากเลย
ยิ้มอะไร
มันร้อนไงแบบแล้วแอร์มันไม่ถึง
ไง
ไม่เอา เขาห้ามปรับ
ก็ร้อนอ่ะทำไมร้อนปรับไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ อย่าสนอีกแหละ เป่าหน้าผากให้หน่อยดิเป่าหน้าผากให้หน่อยดิ มันเหงื่อมันเต็มตอนเนี้ยว่าเขาตื่นเต้นไม่รู้อ่ะ
ให้ทำอะไร
เป่า เป่าดีๆ เป่าดีๆดิ เหงื่อเยอะมาก
มันจะหายเหรอเอาทิชชู่ทิชชู่
ไหนมีเหรอ
หายยัง ยังด้วย
ดูดิเหงื่อมันยังเต็มขอบตรงนี้อยู่เลย
ยิ้มอะไรอ่ะยิ้มอะไรอ่ะ
เปล่า หมดยังเหงื่อ
หมดแล้ว
ยังเขินอยู่ที่ยิ้มยังเขินอยู่อย่ามันไม่มีอะไรหรอก จริง มือสากปะ
มือใคร
มือเรา เฮ้ยเราทำงานหนักเว้ย
ทำไมมือเล็กจังเลยอ่ะ
จริงเหรอ ไม่นะ
คุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหมครับว่าเขาสองคนเมื่ออยู่ด้วยกันแล้วเขาดูเหมาะกันนะ
เมื่อกี้ขนลุกเลยอะอยู่ใกล้ๆนี่เมื่อกี้นะที่จ้องตา นัททำไงรู้ไหม ทำไมต้องปากสั่นด้วยล่ะ เฮ้ยเหมือนเราเป็นส่วนเกินกับคุณผู้ชม ประสบการณ์ดีๆแบบนี้สมัครกันเข้ามาจ้ะค่ะมีแต่สนุกมีแต่ได้ก็ได้พูดเลยไม่มีเสียหรอกค่ะได้ก็เดี๋ยวก็เสียเสียก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะสมัครเข้ามา tvthunder.co.th ค่ะพูดคุยเมาส์มอยกันให้สนุกสนานใน facebook.com/takemeoutthailand ค่ะ
และช่องทางใหม่ในการที่คุณจะเป็นส่วนหนึ่งในรายการของเราง่ายดายแค่สแกนบาร์โค้ดตรงนี้เองนะครับและที่สำคัญก็คือว่าคุณสามารถติดตาม Take Guy Out ซีซั่น2 เปิดเกมรุกปลุกเกมรับได้ใน LINE TV เท่านั้น ทั้งในรูปแบบของแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ tv.line.me
และวันนี้ขอบคุณ MTI ที่ทำให้หนุ่มๆของเราดูดีเสมอค่ะ
รอคอย EP ต่อไปด้วยใจระทึก Take Guy Out Thailand
สวัสดีค่ะ
แต่รู้เลยค่ะว่ารวยแน่นอน
ทำไมคะ
พอเห็นเดินออกมาปุ๊บแบบแสงเข้าตามากแบบเพชรประมาณ 98 กะรัต
ใช่เพราะเพชรแกท็อปที่หน้าผากพี่
พอเข้าตาเลยค่ะ
ตาเหล่เลยเหรอคะ
แสงชอบมากค่ะ